คุณเคยรู้สึกไหม ว่ากระจกไม่ได้สะท้อนแค่เงาของคุณ แต่มันกำลังสะท้อนใครบางคนที่คุณไม่รู้จัก ฉันไม่เคยกลัวกระจกห้องน้ำเลย จนกระทั่งวันนั้น วันที่เงาสะท้อนในกระจก ไม่ได้สะท้อนฉันคนเดียวอีกต่อไป และเธอ ในเงานั้นกำลังพิงไหล่ฉันอยู่ วันที่เงาสะท้อนในกระจก ไม่ได้สะท้อนฉันคนเดียวอีกต่อไป และเธอ ในเงานั้นกำลังพิงไหล่ฉันอยู่ บ้านของฉันเป็นบ้านชั้นเดียว ขนาด เก้าสิบ ตารางวา ตัวบ้านสร้างเป็นรูปตัวซี มีสวนอยู่ตรงกลางล้อมด้วยตัวบ้านสามด้าน บรรยากาศโดยรวมดูอบอุ่นและโล่งสบาย แม่ออกแบบบ้านหลังนี้ให้มีแสงธรรมชาติส่องเข้าทุกมุมในเวลากลางวัน และโปร่งมากพอจะรับลมจากด้านนอก รั้วบ้านเป็นกำแพงทึบสีขาวสูงระดับหน้าอก มีต้นไม้หลากหลายชนิดเรียงรายรอบแนวรั้ว ตั้งแต่ไม้ดอกเล็กๆสีสดใส ไปจนถึงไม้ประดับที่มีใบเรียวยาว สีเขียวเข้มสลับขอบทอง มองแล้วสดชื่นสบายตา และเมื่อเดินไปด้านหลัง จะพบกับทิวต้นมะพร้าวสูงเรียงรายแน่นหนา ต้นไม้เหล่านั้นทำให้หลังบ้านดูเหมือนกำลังซ่อนอะไรไว้เสมอ ห้องน้ำอยู่ทางปีกซ้ายของบ้าน ข้างๆห้องครัว มีหน้าต่างเลื่อนกระจกใสที่มองออกไปเห็นต้นกล้วยกับรั้วไม้เตี้ยๆ อีกชั้นเพื่อกันสัตว์เลี้ยงออกนอกบริเวณ ส่วนบนผนังด้านในเหนืออ่างล้างหน้า ก็มีกระจกบานใหญ่แบบเต็มผนัง ติดอยู่ ตอนกลางวัน บ้านหลังนี้ดูมีชีวิตชีวา เงาของต้นไม้เคลื่อนไหวตามลม แสงแดดลอดผ่านใบไม้ลงมาทอดเงาบนผนังขาวสะอาด แต่พอกลางคืนกลับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง บ้านหลังนี้จะเงียบอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อดึกมากๆ เงียบจนได้ยินเสียงกิ่งไม้ขูดกับหน้าต่าง หรือเสียงฝีเท้าของแมวที่เดินอยู่คนเดียวกลายเป็นเสียงสะท้อนแผ่ววที่ดังผิดปกติ ฉันไม่รู้ว่าเพราะบ้านมันโปร่งเกินไปหรือเปล่า มันเลยดูเหมือนมีใครอยู่ทุกที่ที่ไม่มีคนอยู่จริงๆ เวลาฉันเดินคนเดียวในบ้านตอนกลางคืน บางทีฉันจะรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่มองมาจากหลังต้นไม้ จากมุมมืดของห้องครัว หรือจากปลายทางเดินห้องนอน แม้รู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยก็ตาม แมวที่บ้านฉันชื่อบิงซู มักจะไม่ยอมเข้าใกล้ห้องน้ำฝั่งซ้ายในช่วงกลางคืน มันจะมองเข้าไปในห้องมืดๆ นั้น แล้วเดินอ้อมไกลออกไปทางครัว แทนที่จะเดินผ่านทางปกติ บางครั้งมันนั่งนิ่งจ้องกระจกห้องน้ำอยู่นานโดยไม่กระพริบตา ขนลุกชูฉันทั้งตัว ฉันเคยลองเข้าไปดูบ้าง ก็ไม่เห็นมีอะไร แค่กระจกที่สะท้อนตัวฉันกลับมา พร้อมความมืดเบื้องหลัง ตอนนั้นฉันยังไม่คิดอะไร แต่ในใจลึกๆก็เริ่มรู้สึกว่า บ้านหลังนี้อาจจะเงียบเกินไปจริงๆ คืนนั้น แม่ไปนอนที่บ้านยาย ส่วนพ่อไปดูงานต่างจังหวัด ฉันจึงต้องอยู่บ้านคนเดียวครั้งแรกอย่างจริงจัง บ้านที่ตอนกลางวันดูโล่ง สวย และปลอดภัย กลับเริ่มรู้สึกว่างผิดปกติในตอนค่ำ พอตะวันตกดิน พื้นกระเบื้องสีขาวในบ้านก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆ และเสียงทุกอย่างเริ่มชัดจนผิดสังเกต เสียงไม้ไผ่ริมรั้วเสียดสีกัน เสียงฝนตกเบาๆบนหลังคา และเสียงลมหวิวพัดลอดผ่านช่องหน้าต่างกระจก ทั้งหมดนั้นรวมกันจนเหมือนบ้านทั้งหลังหายใจอยู่ ฉันเปิดไฟในทุกห้องไว้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่อยากเห็นมุมมืดจากปลายสายตา ฉันพยายามนั่งดูซีรีส์ เปิด ยูทูบ เสียงดัง พูดกับแมวบ่อยๆ ทั้งที่บิงซูไม่ได้ตอบกลับสักคำ แต่การอยู่คนเดียวในบ้านเงียบๆ ทำให้ทุกเสียงพูดดูเหมือนเป็นเสียงสะท้อนของตัวเองมากกว่าจะมีคนฟัง ตอนหัวค่ำ ฉันเดินไปเก็บผ้าในสวนหลังบ้าน สังเกตเห็นว่าต้นมะพร้าวแน่นมากกว่าที่เคยเห็น เหมือนมีกอใดกอหนึ่งโค้งเข้ามาใกล้รั้วมากกว่าปกติ ใบมะพร้าวพาดลงเหมือนมือขนาดใหญ่ค้างอยู่ข้างรั้วนานหลายนาที เมื่อเดินกลับเข้าบ้าน ฉันรู้สึกเหมือนเหงื่อซึมแม้จะไม่ได้ร้อน มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความไม่สบายใจแบบไร้สาเหตุ แม้แต่บิงซูที่ปกติจะตามติดฉันตลอดเวลา ตอนนี้มันกลับไปนอนขดตัวอยู่ใต้เตียงในห้องนอน ไม่ยอมออกมาเลย แม้ฉันจะเรียกก็ตาม ช่วงประมาณห้าทุ่ม ฉันเริ่มปวดท้องนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องเข้าห้องน้ำ ก็เลยเดินวนไปเรื่อยๆ เพื่อให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่กับความเงียบ กระจกในห้องน้ำที่ติดผนังสะท้อนแสงไฟข้างนอกเข้ามา ทำให้บางครั้งมันเหมือนมีแสงวาบวาบ วูบไหวอยู่ในนั้น ฉันเดินผ่านมันอย่างไม่คิดอะไร แต่มันก็สะกดให้เหลือบตามองเสมอ ฉันเคยเชื่อว่าบ้านที่เราสร้างเอง คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่คืนนี้ ฉันเริ่มคิดใหม่ บ้านอาจไม่ได้หลอกเรา แต่มันก็ไม่ได้ปกป้องเราจากบางสิ่งที่อยู่ในนั้นด้วยเช่นกัน ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก โดยไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร บางทีอาจเป็นเพราะเสียงบางอย่าง หรืออาจเป็นเพราะความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ร่างกายขยับตัวลุกขึ้นเอง นาฬิกาบอกเวลา สองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ทุกอย่างในบ้านยังเงียบกริบเหมือนเดิม ไม่มีลม ไม่มีเสียงฝน ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจของแมว ฉันเหลือบมองใต้เตียง บิงซูยังนอนนิ่งในเงามืด แม้จะได้ยินเสียงฉันขยับตัว มันก็ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเลย ฉันนั่งพิงหัวเตียงอยู่นานโดยไม่รู้จะทำอะไร จนกระทั่งรู้สึกปวดท้องขึ้นมาเล็กน้อยอีกครั้ง ไม่หนักหนา แต่กวนใจพอจะทำให้ตัดสินใจลุกออกจากเตียง ฉันเดินออกจากห้องนอนอย่างช้า ช้า โดยไม่เปิดไฟทางเดิน ปล่อยให้แสงสลัวจากห้องครัวไกลๆเป็นแสงนำทางเพียงหนึ่งเดียว ขณะที่เดินผ่านหน้าห้องน้ำ ฉันหยุดอยู่หน้าประตูโดยไม่รู้ตัว มองเข้าไปในความมืดภายใน เห็นเงาสะท้อนจากแสงจันทร์กระทบกับกระจกบานใหญ่เหนืออ่างล้างหน้า มันไม่ได้สะท้อนอะไรเลยนอกจากความมืด แต่ภาพนั้นกลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมันกำลังรอให้ใครบางคนเข้าไปฉันเดินเลยไปยังห้องครัว หยิบน้ำเย็นมาดื่ม แล้วเดินกลับห้องผ่านทางเดิม พอเดินผ่านห้องน้ำอีกครั้ง คราวนี้ประตูห้องน้ำเปิดอยู่เล็กน้อย ทั้งที่ฉันจำได้ชัดว่าปิดมันไว้สนิทก่อนเข้านอน ลมหายใจฉันขาดช่วงเล็กน้อย แต่พยายามบอกตัวเองว่าแมวอาจจะเดินชน หรือประตูคลายตัวเพราะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ฉันปิดประตูห้องน้ำกลับเบาๆ โดยไม่เปิดไฟ และเดินกลับไปยังห้องนอนอีกครั้ง ก่อนจะเปิดประตูห้องนอน ฉันเหลือบตามองไปทางบานกระจกห้องน้ำครั้งสุดท้าย ไม่รู้ทำไม ฉันถึงรู้สึกว่าเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้น ทั้งที่ฉันไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ฉันตื่นขึ้นมาอีกครั้งในคืนนั้น โดยไม่มีเสียงใดปลุก ไม่มีลม ไม่มีเสียงแมว ไม่มีเสียงฝน แต่กลับรู้สึกเหมือนในความเงียบมันมีบางอย่างกำลังกระซิบฉันลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า ความมืดยังคงปกคลุมทั้งห้อง มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดม่านมาบางเบา สาดลงบนพื้นกระเบื้องลายไม้สีอ่อน เงาของต้นไม้ข้างนอกพาดเข้ามาไหว เหมือนเงาคนกำลังกวักมือ ในอกฉันรู้สึกถึงความเย็นเฉียบ มันไม่ได้มาจากอุณหภูมิ แต่มาจากข้างในตัวเอง ราวกับหัวใจเต้นผิดจังหวะ โดยไม่รู้ตัวว่ากลัวอะไร ฉันลองฟังอีกครั้ง มันเงียบไปหมด แต่เงียบแบบที่รู้สึกว่าถ้ามีเสียงอะไรสักอย่าง มันจะทำลายทุกอย่างทันที ฉันขยับตัว หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลา สามนาฬิกาสิบเอ็ดนาที หน้าจอสว่างขึ้นมาเพียงแวบเดียว ก่อนจะดับวูบลงเหมือนแบตหมด ทั้งที่ฉันชาร์จไว้เต็มก่อนนอน ฉันยังไม่กล้าลุก แต่ก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับอีกได้ จนกระทั่ง ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่ใช่เสียงคนเดิน ไม่ใช่เสียงประตู แต่มันคือเสียงลมหายใจเบาๆดังอยู่ตรงปลายเตียง มันสม่ำเสมอ ช้า ลึก และเยือกเย็น ฉันไม่กล้าลืมตาเต็มที่ และไม่ขยับตัวเลยแม้แต่น้อย ฉันฟังอยู่อย่างนั้นนานหลายวินาที จนเสียงนั้นค่อยๆเบาลง เหมือนกำลังเดินออกจากห้องไป ฉันรอให้แน่ใจว่าไม่มีเสียงอีกแล้ว ก่อนจะตัดสินใจลุกขึ้นนั่งบนเตียง หันไปมองรอบห้อง และสุดท้ายก็มองไปที่ประตูห้องน้ำ ประตูยังปิดอยู่ แต่ฉันสาบานได้ว่า ฉันได้ยินเสียงคล้ายใครบางคนกำลังถอนหายใจยาวๆจากข้างในนั้น เสียงนั้นไม่ได้หลอน แต่มันเศร้าอย่างบอกไม่ถูก เศร้าแบบที่ทำให้รู้สึกผิดทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันเดินไปใกล้ประตูห้องน้ำอย่างช้าช้าไม่รู้ทำไม แต่ขา กลับไม่ฟังคำสั่งเลย ฉันวางมือบนลูกบิด ก็มองเงาของตัวเองบนพื้น แล้วเงยหน้าขึ้นมองกระจกบานใหญ่ในห้องนั้น ผ่านบานประตูที่ยังปิดอยู่ และฉันก็เห็นเงา เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ในกระจก เหมือนกำลังพิงไหล่ใครบางคนอยู่ แต่ในห้องนั้นไม่มีใครเลย ฉันยังไม่เปิดประตู แค่ยืนมอง และฟังเสียงกระซิบที่แผ่วเบา เหมือนจะหลุดลอดมาจากข้างใน ไม่ใช่เสียงน่ากลัว แต่เป็นเสียงเศร้าเหมือนเด็กหลงทางในที่ที่ไม่ควรมีใครอยู่
อยู่กับฉันก่อน ได้ไหม
ฉันไม่รู้ว่าฉันยืนอยู่นานแค่ไหนหน้าห้องน้ำคืนนั้น แค่รู้สึกเหมือนเวลาถูกดึงให้ช้าลง ทุกอย่างเงียบ ทุกอย่างนิ่ง เสียงนั้นเงียบไปแล้ว กระซิบสุดท้ายของเธอ จมลงในตัวฉันเหมือนคลื่นใต้น้ำที่เยือกเย็นเกินจะปัดป้อง แต่มันก็ไม่สำคัญอีกแล้ว คืนนั้น ฉันตัดสินใจยืนอยู่หน้ากระจกห้องน้ำ ภายในห้องไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงตัวฉันกับเงาในกระจกที่สะท้อนชัดทุกสัดส่วน แต่ในเงานั้น ฉันไม่ได้ยืนคนเดียว บนไหล่ซ้ายของฉัน มีศีรษะของผู้หญิงคนหนึ่งเอนพิงอยู่ เธอไม่ได้หายใจ ไม่ได้ขยับตัว ไม่มีสีหน้าใด ใด มีเพียงเส้นผมยาวดำเปียกแนบลงบนหลังฉัน และน้ำหยดจากปลายผมเธอ หยดลงพื้นช้า ช้า ฉันในกระจกมองตรงออกมา ตาไม่กระพริบ แต่ตัวฉันที่ยืนจริงๆนั้นสั่นไปทั้งร่าง ฉันพยายามจะขยับไหล่ สะบัด หรือหันกลับไป แต่ร่างกายไม่ขยับเลย เหมือนแรงของเธอหนักกว่าแรงโน้มถ่วง เหมือนใจฉันยอมให้เธอพิงตั้งแต่แรกแล้วโดยไม่รู้ตัว ฉันพยายามหลับตาลง แล้วลืมตามองในกระจกอีกครั้ง ฉันไม่เห็นเธอคนนั้นอีกแล้ว ไม่มีใครพิงอยู่ ไม่มีอะไรเลย แต่บนไหล่ซ้ายของเสื้อฉันเปียก หยดน้ำเย็น เย็น หนึ่งหยดไหลจากไหลลงมาตามแนวแขนอย่างช้า ช้า ฉันค่อยๆก้มมองพื้นตรงหน้าอ่างล้างหน้า มีรอยน้ำกลมๆเล็กๆหยดเรียงต่อกันสามหยด เหมือนใครบางคนเพิ่งยืนอยู่ตรงนี้ และเธอยังคงอยู่ในเงาของฉัน คืนนั้นฉันเดินกลับเข้าห้อง ไปนอนต่อจนถึงเช้า ฉันออกจากห้องไปโดยไม่พูดอะไรเรื่องรอยน้ำให้แม่ฟัง รู้แค่ว่าคงไม่มีใครเข้าใจ ถ้าบอกว่ามีคนยืนพิงไหล่ฉันในห้องน้ำเมื่อคืนแต่ในใจฉันรู้ดีว่า มันเกิดขึ้นจริง เพราะแม้ฉันจะเดินผ่านกระจกในตอนกลางวัน ฉันยังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวช้าๆตรงมุมกระจกด้านล่างซ้าย ไม่ชัดพอจะเห็นว่าเป็นอะไร แต่พอจะรู้ว่าไม่ใช่เงาของฉันเอง วันนั้นทั้งวัน ฉันพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แต่ความรู้สึกว่ามีอะไรติดอยู่ที่บ่าซ้าย ยังคงอยู่ เหมือนเสื้อเปียกอยู่ตลอดเวลา แม้จะเปลี่ยนตัวใหม่ เหมือนถูกใครบางคนแตะ แต่ไม่ปล่อย และตอนกลางคืนฉันไม่ฝัน แต่ได้ยินเสียงแปลกๆดังในห้องน้ำ ไม่ใช่เสียงของน้ำหยด ไม่ใช่เสียงแมว หรือเสียงคนเดินผ่าน มันเป็นเสียงเหมือนใครบางคนกำลังถอนหายใจใส่กระจกลมหายใจยาว ช้า หนัก ฉันไม่กล้าเข้าไปดู แต่ก็ไม่สามารถหลับได้ถ้าไม่ได้ยินเสียงนั้นหยุดลงก่อน คืนนั้นฉันนั่งพิงผนังห้องนอน ฟังเสียงลมหายใจเธออยู่ณห้องน้ำ จนกระทั่งมันค่อยๆหายไปในเวลาราวตีสี่ พอเช้า ฉันไปดูในห้องน้ำ ไม่มีร่องรอยอะไรเลย แต่มีบางอย่างเปลี่ยนไปในกระจก ภาพสะท้อนของฉันเหมือนยิ้มจางๆทั้งที่ฉันไม่ได้ยิ้ม มีบางอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่เช้าวันนั้น ฉันยังคงเป็นฉัน แต่รู้สึกเหมือนมีความคิดบางอย่างแทรกเข้ามาในหัวระหว่างที่ฉันไม่ได้คิดอะไร เป็นความคิดที่ไม่ใช่ของฉัน ไม่ใช่เสียงในหัวของตัวเอง แต่มันเหมือนข้อความที่แปะอยู่ข้างในและฉันก็แค่อ่านมันออกมาอย่างเงียบ เงียบ ข้อความเหล่านั้นไม่มีเสียง ไม่มีภาษา ไม่มีภาพ มันเป็นแค่ความรู้สึกพร้อมคำอธิบายที่สมองฉันเข้าใจในทันที คำแรกที่เธอส่งมาให้ฉันคือ
ฉันไม่ได้อยากให้เธอกลัว ฉันแค่เหงา
ฉันจำได้แม่นว่า ตอนที่ความคิดนี้แทรกเข้ามา ฉันกำลังล้างจานอยู่ที่ซิง น้ำจากก๊อกกำลังไหล มือฉันจับฟองน้ำ แต่ความรู้สึกเหมือนไหล่ถูกพิงกลับมาอีกครั้งอย่างแนบเนียน พอความคิดจบ ฉันถึงกับต้องหยุดนิ่ง มองออกไปทางสวนหลังบ้าน ผ่านหน้าต่างเล็กๆเหนืออ่างล้างจาน ป่ามะพร้าวนิ่งสนิท ไม่มีลม ไม่มีเสียง แต่เงาของต้นไม้ส่ายไหวอยู่บนกระจกเหมือนมีบางอย่างเดินผ่าน ฉันหันกลับมามองกระจกตรงอ่างล้างหน้าอีกครั้งในวันนั้น ไม่ใช่เพื่อดูหน้าตัวเอง แต่เพื่อดูว่าเธอยังอยู่ไหม และเธอก็ยังอยู่ เงาเลือนนวลในกระจกยังคงพิงไหล่ของเงาฉัน ไม่ขยับ ไม่ข่มขู่ แค่อยู่อย่างนั้น เหมือนกลัวจะหายไปถ้าไม่ได้ก็อยู่ หลังจากวันนั้น ความคิดจากเธอก็เริ่มเข้ามาถี่ขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ฉันอยู่ในห้องน้ำคนเดียว หรืออยู่ในบ้านเงียบๆตอนเย็น
ที่นี่เคยเป็นของฉัน แต่ไม่มีใครจำได้แล้วฉันเคยยืนตรงกระจกนั้นทุกวัน จนวันที่ไม่มีร่างให้สะท้อนอีกไหล่ของเธออบอุ่น ฉันเลยไม่อยากไปไหน
เธอไม่เคยพูดถึงความตาย ไม่เคยขอความช่วยเหลือ ไม่เคยแสดงความเจ็บปวด เธอแค่อยากอยู่ตรงนี้ กับฉันและฉันก็เริ่มสงสัยว่า ถ้าฉันเริ่มชินกับการมีเธออยู่ แปลว่าฉันกำลังถูกเธอครอบงำ หรือแค่ฉันเองก็เหงาเหมือนเธออยู่แล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันทนมานานแค่ไหนแล้วกับความรู้สึกนี้ ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเงียบที่มีตัวตน เงียบแบบที่ฉันรู้ว่า ถ้าฉันพูดอะไรออกไป เธอจะได้ยิน วันนั้น ฉันกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยมาก แม่ไม่อยู่บ้านอีกแล้ว ไปค้างกับยายที่ต่างจังหวัดตามเคย ฉันอยู่คนเดียวกับบิงซู แมวที่ยังคงนอนใต้เตียง ไม่ยอมออกมาตั้งแต่เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้น ฉันเดินผ่านห้องน้ำตอนค่ำ แสงสุดท้ายของวันส่องกระทบกระจก และฉันเห็นเงาตัวเอง กับเงาอีกคนที่ยืนพิงไหล่ฉันอยู่ ฉันไม่ได้ตกใจอีกแล้ว ฉันแค่หยุดมอง แล้วก็พูดออกไป เบา เบาเธออยากอยู่ตรงนี้ใช่ไหม งั้นก็อยู่เถอะไม่มีเสียงตอบ แต่ในหัวของฉันกลับรู้สึกเหมือนอุ่นขึ้นไม่ใช่ความอบอุ่นแบบแสงแดด แต่มันเหมือนกับเวลาที่มีใครบางคนนั่งข้างๆแล้วไม่พูดอะไรเลย คืนนั้น ฉันไม่ฝัน แต่ตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมความรู้สึกบางอย่างบนไหล่ซ้าย ไม่ใช่หนัก ไม่ใช่เย็น แต่รู้สึกว่ามีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ ฉันไม่กล้าหันไป แต่ก็ไม่กลัวอีกแล้ว ฉันนอนนิ่งๆอย่างนั้นจนเช้า ก่อนจะลุกขึ้นมา ล้างหน้า และสังเกตว่าในกระจกไม่มีเงาของเธออีกแล้ว แต่ไหล่ของฉันยังรู้สึกถึงน้ำหนักบางอย่างอยู่ คืนนั้นฝนตก เป็นคืนแรกในรอบหลายสัปดาห์ที่มีเสียงอื่นนอกจากลมหายใจเธอ ฉันนอนฟังเสียงฝนกระทบหลังคา ฟังเสียงหยดน้ำจากขอบหน้าต่าง ฟังเสียงเงียบๆในใจที่ไม่ได้เป็นของฉันมานานแล้ว ฉันลุกขึ้น เดินไปยังห้องน้ำ ไม่ใช่เพราะปวดท้อง แต่เพราะรู้สึกว่า เธอเรียก ประตูห้องน้ำเปิดไว้ครึ่งหนึ่ง แสงจากไฟห้องนอนส่องสะท้อนในกระจกบานใหญ่ ในนั้นฉันเห็นเงาของตัวเอง แต่เงานั้นยืนอยู่คนเดียวไหล่ซ้ายว่างเปล่า ไม่มีใครพิง ไม่มีเงา ฉันก้าวเข้าไปในห้องน้ำช้าๆแค่ก้าวเดียว แสงไฟในห้องก็ดับลงอย่างไม่มีเหตุผล ความมืดปกคลุมทุกอย่าง เหลือเพียงแสงสลัวจากฟ้าแลบไกล ไกล ที่ทำให้เห็นภาพในกระจกชั่วขณะ ฉันมองเห็นเธออีกครั้ง หญิงสาวคนนั้น คนที่เคยพิงไหล่ฉัน ยืนอยู่ในเงาของฉัน แต่ตอนนี้ เธอไม่พิงอีกต่อไป เธอกำลังกลายเป็นฉัน เหมือนร่างของฉันกลายเป็นเสื้อที่เธอสวม เหมือนหัวใจของฉันกลายเป็นบ้านที่เธออาศัย ฉันยกมือขึ้นช้าๆเพื่อแตะกระจก และเงาในนั้นไม่ได้แตะพร้อมฉัน มันยิ้มก่อนจะยกมือ ตอนนั้นเองที่ฉันรู้ว่าเงาในกระจกไม่ใช่ฉันอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเธอยังอยู่ และยังอยากรู้ว่าเงานั้นต้องการอะไร กดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะคืนหน้าอาจไม่ใช่แค่เธอที่พิงอยู่หลังคุณในกระจก อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะได้ไม่พลาดเสียงเรื่องหลอนในครั้งต่อไป